ครับตัวนี้แต่พี่น้องครับ อู้พี่น้องครับคุณครับ ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องครับ ไปเบิ้งกบนะครับเนาะ กบเลี้ยงในกระชังลอยน้ำครับ มื้อนี้อายุครบ เดือนครึ่งครับพี่น้องครับเดือนครึ่งครับหรือว่า45มื้อนะครับเนาะ ก็สิได้จับทยอยขายแล้วครับ กบนี่เป็นกบของ น้องสาวครับน้องสาว กับน้องเขยนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้ในกระชังลอยน้ำครับ เลี้ยงแป๊บเดียวก็สิได้ขายเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ตัวกบมันใหญ่ส่ำใดครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเฮ็ดกระชังแบบประหยัดครับพี่น้องง่ายๆครับ ซื้อพ่อพันธุ์กบมา ตัวละบาทครับพี่น้อง เลี้ยงแป๊บเดียวใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวกบพี่น้อง นี่ก็จับไปขายเรียบแล้วครับ
หลีอยู่ในน้ำ
นี่นะครับเป็นกระชังลอยน้ำครับเลี้ยงง่ายครับ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้อาหารครับให้อาหารเดี๋ยวลองตักขึ้นมานะครับเนาะ
ต้องให้หัวหันพอกันคือใจ หัวหันพอ
ครับมาเบิ่งพี่น้องครับกบแค่อายุ45มื้อครับมันสิตัวใหญ่ส่ำใดครับ
เดี๋ยวนี้แกพอกินเลยเนี่ยต้องเตาตัวเราไปนี่
ออกมา นี่นะคะนี่ นี่
ครับพี่น้อง ครับตัวใหญ่แต่พี่น้องครับ เลี้ยงไว้ประมาณ500ตัวครับพี่น้อง อู้ นะครับโอ้เดือนกว่าๆไหมครับเดือนเคยไหมครับคือตัวใหญ่เลยครับ ครับก็มีค่ากันไปครับตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับเนาะแต่ส่วนมากก็ใหญ่หลายนะครับ ครับเลี้ยงง่ายๆครับห้ามบ่ต้องทาน้ำพี่น้องเฮ็ดแบบกระชังลอยน้ำเลยครับ เลี้ยงหน่อยๆแต่รายได้ดีครับพี่น้องกบก็ขายกิโลละ100เลยครับพี่น้อง รุ่นนี้อยู่ประมาณ5-6 ตัวโลครับ เลี้ยงแค่45มื้อนะครับหรือว่าเดือนครึ่งครับพี่น้องได้จับขายแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้จับไปขายแล้วครับ ดีอยู่ใต้เอาอย่างน้อยนึงนะครับเนาะ
อันนี้เลย มาตามมันช่วยวะ
เดี๋ยวเบิ่งตัวกบพี่น้องเบิ่งเด้อครับกบแค่เดือนครึ่งครับพี่น้องเบิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ อู้ อู้พี่น้องครับเบิ่งครับ
มาจับมือ
อู้ กบแค่เดือนครึ่งพี่น้องครับ มันตัวใหญ่นะครับ โอ้เลี้ยงง่ายตัวใหญ่เร็วครับพี่น้อง รุ่นนี้ประมาณ6ตัวโลได้นะครับ5ตัว6ตัวโลครับ
จับหัวมือ
เดี๋ยวมื้อนี้มีออเดอร์ครับลูกค้าสั่งครับเดี๋ยวไปส่งครับ นี่นะครับพี่น้องครับเขาเลี้ยงง่ายๆเขาก็ได้ขายมีรายได้ครับพี่น้อง
อุ้ยแดงแถวไหนดำปึ๊ด
เป็นสุดจำด้วย
กบมันเหมือนกบอย่าง กบไต่มาเห็น
อู้พี่น้องครับเบิ่งครับ
มันโหดร้อยแค่นี้
ครับพี่น้องโอ้กบ อายุ เดือนครึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้มีออเดอร์สั่งไว้10โลครับพี่น้องครับ10โลเอาส่งลูกค้าครับกิโลละ100ครับพี่น้องครับ เลี้ยงง่าย ใหญ่เร็วครับพี่น้อง กระชังแบบประหยัดครับกระชังลอยน้ำครับพี่น้อง
ทดสอบขึ้นเงินเนาะ
อู้พี่น้องเอาขึ้นแต่ละบาทนี่ตัวนี้ครับ
ฟ้า โอ้มาอย่างตัวหน่อยแม่ขึ้นไป
เดี๋ยวยังขัดตัวน้อยเอาไว้ครับ
เอาเข้าไปเราตัวใหญ่มาก
ตัวน้อยเฮาก็บ่เอาครับพี่น้อง มีตัวน้อยตัวใหญ่แหละครับตัวได้กินอาหารเก่งตัวนั้นก็ใหญ่เร็วครับ สำหรับคลิปนี้ครับนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะการเลี้ยงกบในกระชังลอยน้ำนะครับ เลี้ยงง่ายครับใหญ่เร็วครับ สะดวกสบายครับห้ามบ่ต้องถ่ายน้ำนะครับเนาะ
มันหมอมาก
กบอายุแค่เดือนครึ่งครับหรือว่า45มื้อ
หมอมัน
ตัวใหญ่ส่ำนี้ก็ถือว่า
ไม่หลอมันมาเนี่ย
ใช้ได้แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงแบบนี้ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับเด้อสะดวกสบายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับ